รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ลูกน้ำมูลโชติครูกศนตำบลนนทรีสังกัดกศนอำเภอบ่อไร่ สำนักงานกศนจังหวัดตราด วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้การประกอบอาชีพ การเสียบยอดต้นช้อนเงินช้อนทอง ซึ่งเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปพบกับพี่ชัชวาลตะกรุดทอง หรือพี่โอ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชัชวาลตะกรุดทองนะครับวันนี้จะมาแนะนำ การทำอาชีพ อาชีพเสริมนะครับหรือว่าคนที่ว่างงาน ต้องการที่จะทำต้นไม้ที่มีความชอบเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ก็เป็นการเสียบยอดไทรนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำพื้นฐานง่ายๆนะครับสำหรับการทำยอดไทรหรือว่าทำต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามแล้วก็ เป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้มงคลนะครับสำหรับผู้ที่ชอบชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะครับ สำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็จะแนะนำ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง จำเป็นที่จะต้องใช้ก็จะมีนะครับมีเลื่อยนะครับ มีเลื่อยสำหรับตัดต้นไม้หรือว่าตัดท่อนรากไทรที่เรานำมานะครับตามความต้องการนะครับ ที่สองก็คือตัวปากกามาร์กนะครับ ที่สามก็คือ กรรไกรตัดกิ่งนะครับแล้วก็ ต่อมาก็คือคัตเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นเชือกนะครับเชือกนี้เราจะใช้สำหรับเวลาที่เราตัดยอดแล้วนะครับ หรือว่าเสียบยอดเข้าไปเนี่ยเราก็จะพันใช้แทนเทป เทปพลาสติกที่ใช้ใช้พันนะครับซึ่ง ลักษณะการการใช้นะเทปเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าเราเปลี่ยนใช้เป็นตัวนี้นะครับราคาก็จะจะน้อยลงมาหน่อยนะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็นตลับเมตรนะครับตลับเมตรนี่เราก็จะใช้วัด เรา จะเลือกนะครับว่าจะให้มีความสูงเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ความต้องการของรากไทรนะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็จะประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเซนนะครับ ที่นิยมตัวต่อมาก็จะเป็นตัวถุงพลาสติกนะครับซึ่งเป็นถุงร้อน ตัวนี้เราสามารถที่จะ ใช้ ของที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ แต่ว่านำมาทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ต่อมาก็คือเป็นต้นยอดพันธุ์นะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ไทรที่เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ หลังจากที่เราทราบวัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ วิธีการทำนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำต้นพันธุ์ ซึ่งหลังจากที่เราได้รากที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็นำมาตัดให้เป็นท่อนที่ว่าพอประมาณ จากนั้นเราก็ใช้ปากกามาร์คที่เป็นด้านหัวไว้นะครับ ด้านหัวก็คือด้านที่ติดกับต้นด้านบนนะครับ มาร์คเอาไว้ให้เป็นสัญลักษณ์พอรู้นะครับ ว่าเรา จะต้องติดยอดด้านนี้นะครับ สำหรับวิธีการนี้นะครับ ก่อนที่ เราจะทำนะครับ ก็จะต้อง ทำการปาดรอยเลื่อยนะครับ ซึ่งรอยเลื่อยเนี่ยก็จะมีความ ทำให้เปลือกไม้เนี่ยช้ำ ซึ่งถ้ามันช้ำเนี่ยอาจจะเกิดเป็นบาดแผลนะครับ แล้วก็ทำให้พืชเนี่ยอาจจะเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาบริเวณรอยช้ำออกให้หมดนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับค่อยๆกาด ปาดรอบๆนะครับ พยายามปาดให้บางๆนะครับ ตามรอยที่เลื่อยเลื่อยไว้นะครับ หลังจากที่เราปาดรอบๆแล้วนะครับ เราก็นำมากรีดนะครับ ซึ่งต้นไม้หรือว่าท่อนรากที่เรานำมาเนี่ย บางท่อนอาจจะมีความ เสมอกันนะครับ แต่บางท่อนอาจจะไม่เสมออย่างอย่างต้นนี้นะครับ จะมีช่อง เป็นร่อง ซึ่งเกิดตามธรรมชาตินะครับ เราควรเว้นไว้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ เราติดเข้าไปเนี่ย เวลามัดเชือกอ่ะ มันจะไม่สนิทกัน ไม่สนิทกันก็ ยอดไม่ติดนะครับ เราก็จะเสียเสียยอดไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นเลือกบริเวณที่ นะครับ มีความโค้งมนนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นร่องเป็นร่องลึกนะครับ งั้นเราก็เริ่มวิธีการนะครับ ด้วยการกรีดเข้าไปนะครับ ความยาวก็ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะครับ ความกว้างก็ให้เข้ากับ ขนาดของยอดไทรที่เรานำมาเสียบนะครับ จากนั้นเราก็เผยออกนะครับ พยายามอย่าให้เนื้อติดออกมาด้วยนะครับ เนื้อคือแก่นด้านในนี้นะครับ พยายามอย่าให้ฉีกออกมานะครับ คือเนื้อไม้ จากนั้นเราก็นำยอดนะครับ เมื่อเราได้ยอดพันธุ์ที่ที่ ที่มาแล้วนะครับ เราก็พยายามนะครับ เด็ดใบออกนะครับ เด็ดใบออกให้หมดจนเหลือแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาติดโดยเฉพาะ ส่วนที่เป็นส่วนโค้งนี่นะครับ ติดด้านนี้นะครับ เข้าไปเราก็ใช้คัตเตอร์ปาดให้เป็นบาดแผลนะครับ นั้นเราใช้มีดที่มีความคมนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดความช้ำกับ เนื้อไม้นะครับ จากนั้นเราก็ทำไปรอบๆนะครับ จนสามารถจนเต็มนะครับ ยิ่งเราติดเยอะเท่าไหร่นะครับก็เปอร์เซ็นต์ที่จะงอกก็มีสูงนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกก็คือการปาดนะครับปาดด้านข้างเข้าไปอีกนะครับ ปาดด้านข้างเสร็จเราก็มาเหน็บด้านใดด้านหนึ่งนะครับอย่างนี้เราปาดด้านซ้ายแล้วก็มาเหน็บด้านซ้าย เพื่อให้ติดเข้ากับเปลือก ด้านหนึ่งนะครับ จะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเชือกฟางนะครับมาพันให้รอบเลยนะครับ เพื่อให้ต้นไม้ ส่วนยอด กับส่วนรากนะครับ ติดกันให้สนิทนะครับ หลังจากที่เราพัน เชือกเรียบร้อยนะครับเราก็นำถุงพลาสติกมาครอบนะครับมาคลุมไว้แล้วก็มัดปิดนะครับเพื่อไม่ให้อากาศออกมา รักษาความชื้นภายในยอดนะครับ ก็มัดให้แน่นนะครับ ครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็นำไปใส่กระถางนะครับ ปลูกไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงสามสิบวัน ก็ต้นไทรเป็นพืชที่ ชอบน้ำนะครับเราก็ต้องหมั่นรดน้ำให้มีความชุ่มชื้นอย่างน้อยๆวันละ วันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการ ที่หนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่สองนะครับสำหรับ การเสียบยอดไทร เรานำต้นพันธุ์ รากไทรที่ ตัดมานะครับมาเพาะเอาไว้ ใส่กระถางนะครับ เพาะเลี้ยงไว้ประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันหรือประมาณหนึ่งเดือนนะครับ จนกระทั่งรากออก จากนั้นเราจึงนำมาเสียบยอด สำหรับวิธีการทำในขั้นตอนแรกก็เหมือนกับวิธีการที่หนึ่งนะครับ คือเราใช้คัตเตอร์ตัดแต่งบริเวณแผลที่ ที่ที่ได้จากเลื่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้มีความช้ำนะครับ เวลาเราตัดแต่งก็ เบาๆมือนะเนื่องจากว่า ต้นตอเริ่ม มีรากแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ความรุนแรงก็อาจจะทำให้รากกระเทือนได้ นี่เราก็แต่งปาดไปพอประมาณนะครับอย่าให้ลึกมาก เอาแค่รอยช้ำที่ ที่เกิดจากการเลื่อยนะครับออกเท่านั้นนะครับ หลังจากเราแต่งเรียบร้อยนะครับเราก็นะครับนำต้นไม้นำต้นตอเนี่ยครับมากรีด กรีดแผลออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับกรีดให้เป็นรอยยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็ ดึงเปลือกออกนะครับ ดึงออกลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำยอดนะครับที่ที่เราได้มานะครับ มาตัดออกแล้วก็ริดใบออกให้หมดเลยนะครับ นี่เราริดใบออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูด้านนะครับที่มีความโค้ง เข้าหาต้นนะครับ แล้วเราก็เฉือน ให้เกิดรอยแผลทั้งสองด้านนะครับ ให้เป็นคล้ายๆลิ่มนะครับเพื่อเสียบเข้าไป แล้วเราก็ทำให้ครบรอบนะครับ ยิ่งเรามีหลายๆยอดนะครับก็จะทำให้ ทรงพุ่มที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีความสวยงามมากขึ้น สำหรับการปลูก หรือว่าขยายพันธุ์แบบนี้นะครับก็จะมีข้อดีก็คือลักษณะของ รากเนี่ยก็จะไม่มีการขยายยืดขึ้นนะครับ คือเราปลูกได้ขนาดไหนมันก็จะอยู่ขนาดนั้นนะครับที่จะขยายก็จะเป็นส่วนด้านบนนะครับ มันก็จะมีความสวยงามเพราะว่า รากเนี่ยก็ไม่มีตา ถ้า หากว่าเราใช้ต้น มาทำนะครับก็อาจจะมีตาแล้วก็ต้นพันธุ์ ที่เรานำมา ก็อาจจะมาแทรกกับ ยอดพันธุ์ใหม่ที่เรามาเสียบนะครับ มันก็จะทำให้เราต้องมาคอยตกแต่งเอาใบเดิมที่มีความสวยงามน้อยกว่านะครับ ออกอยู่บ่อยๆนะ แล้วเราเสียบกับรากนี่ก็จะจะได้ยอดพันธุ์ของไทรยอดทองเนี่ย ไทรช้อนเงินช้อนทองเลยโดยตรงเลยนะครับ หลังจากเราเสียบครบรอบแล้วนะครับเราก็ใช้ เชือกฟางนะครับ พันบริเวณแผล ระหว่างยอดกับรากนะครับให้ติดกันนะ นี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า มีรากเริ่มงอกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำถุงพลาสติกนะครับ กลับด้าน การกลับด้านนี้ก็เพื่อให้มันมีความโปร่งมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็มาคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้น ไม่ให้ต้นพืช หรือว่ายอดไทรนี่คาย คายน้ำออกมาเยอะนะครับ จากนั้นเราก็นำไปไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็รดน้ำ สม่ำเสมอนะครับต้นไทรเป็นพืชที่ ชอบความชื้นค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นเราก็ควรหมั่นรดน้ำเช้าเย็นนะครับเพื่อให้ ต้นรากแล้วก็ ต้นยอดเนี่ยประสานติดกันซึ่งระยะเวลาที่จะทำให้ทั้งสองอย่างติดกันเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน พอหลังจากนั้นสักเดือนหนึ่งนะครับเราก็จะสังเกตยอดนะครับ ถ้าว่ายอดติดแล้วก็จะมีการขยายออกนะครับมีการแตกใบแตกยอดใหม่ งั้นเราก็นำคัตเตอร์นะครับมากรีด กรีดเพื่อให้ใบมันขยายออก จากนั้นก็ ประมาณสัก เดือนครึ่งหรือว่าสองเดือนเนี่ยเราถึงค่อยถอดถุงออกพอหลังจากถอดถุงออกแล้วเนี่ยจนทรงพุ่มขยายพอประมาณแล้วนะครับเราถึงเอาเชือกที่มัด บาดแผลเนี่ยครับ ออกเพื่อให้ทรงพุ่มขยายมากขึ้น สำหรับท่านที่ สนใจนะครับก็อาจจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไป ใช้เป็นงานอดิเรกหรือว่าใครจะทำเป็นอาชีพเสริมอยู่ที่ที่บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าต้นไทรเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ มีใบค่อนข้างสวยงาม แล้วก็เป็นพืชที่ต้องการแดด ยิ่งเราตากแดดเอาไว้มากนะครับมันลักษณะใบก็จะเป็นคล้ายๆช้อนนะครับ ช้อนเงินช้อนทองนะครับก็เป็นชื่อมงคลเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะทำ ก็ลองลงมือทำได้นะครับ แล้วก็นำมาประดับไว้ตามบ้านหรือว่าเป็นของฝากหรือจะทำจำหน่ายก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แล้วก็ ลองไปศึกษาแล้วก็ทำดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมขั้นตอนการเสียบยอดต้นช้อนเงินช้อนทอง หวังว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมทุกท่าน ได้นำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพของตนเอง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ